สวัสดีค่ะ มาเจอกันอีกแล้วสำหรับขนมปังนิ่มนะคะ คลิปนี้ก็จะเป็นการทำขนมปังนิ่มไส้นมชมพูค่ะ ส่วนผสมพี่แตนแปะไว้ใต้คลิปนะคะ และนี่ก็จะเป็นวัตถุดิบหลักๆสำหรับการทำไส้นมชมพูนะคะ เรามาดูว่าส่วนผสมมีอะไรบ้างนะคะ เริ่มด้วยนมสดค่ะ นมข้นจืด แป้งกวนไส้ น้ำตาลทราย น้ำเฮลบลูบอยนะคะ เนยสดค่ะ แล้วก็สีชมพูนะคะ สีผสมอาหารเนาะ นำทุกอย่างผสมลงในถ้วยเลยนะคะ ยกเว้นเนยสดนะ อันนี้ค่อยใส่ตอนที่เรากวนแป้งเสร็จแล้วนะคะ แล้วก็เติมสีนิดนึงค่ะ แล้วเราก็คนให้เข้ากันใช้ตะกร้อมือคนนะคะ คนจนส่วนผสมของแป้งละลายนะคะ ไม่จับกันเป็นก้อนนะ เสร็จแล้วก็จะใช้กระชอนนะคะ กรองเอาส่วนผสมที่เป็นเม็ดออกนะคะ เพราะจะมีบางส่วนที่เป็นแป้งที่ยังละลายไม่หมดเนาะ ก็จะใช้ตะกร้อมือเกลี่ยๆให้ทั่วนะคะ แล้วเราก็นำมากวนค่ะ จุดแก๊สด้วยไฟอ่อนๆถึงอ่อนที่สุดเลยนะคะ เพราะว่าเป็นไส้ที่ไหม้ง่ายเหมือนกันนะคะ แล้วเราก็จะกวนไปเรื่อยๆเลยค่ะ กวนไปเรื่อยๆจนขึ้นเงาแบบนี้นะคะ เป็นรอยตะกร้อมือนะคะ อันนี้ก็สามารถใช้ได้แล้ว แล้วเราก็จะปิดแก๊สนะคะ ใส่เนยลงไปค่ะ ปิดแก๊สเลยนะคะ เพราะว่าจะทำให้ส่วนผสมไหม้นะคะ เราจะคนจนเนยละลายก็ยกลงออกจากเตาได้แล้วนะคะ พักไว้ให้เย็นค่ะ ต่อมาก็จะมาเตรียมแป้งโดนะคะ ส่วนผสมที่แตนแปะไว้ใต้คลิปนะ อันนี้ก็จะเป็นวัตถุดิบหลักนะคะ ที่ใช้สำหรับทำแป้งโดค่ะ นำส่วนผสมทุกอย่างผสมลงในโถตีแป้งเลยนะคะ ยกเว้นเนยสดเราจะใส่ตอนที่เราตีได้ประมาณสักหนึ่งนาทีแล้ว แล้วก็เอาเข้าเครื่องตีแป้งค่ะ ตีให้เข้ากันประมาณสักหนึ่งนาทีก่อนเพื่อให้ส่วนผสมของของเหลวและของแห้งเข้ากันดีก่อนนะคะ แล้วก็ปิดเครื่องค่ะ ใส่เนยสดลงไปเนาะ ตีต่อจนแป้งเนียนเลยนะคะ ช่วงนี้อาจจะใช้เวลาประมาณสัก สิบห้า นาทีนะคะ เมื่อเราตีครบ สิบห้า นาทีแล้วเราก็จะมาเช็คว่าแป้งเราเนียนได้ที่หรือยังนะคะ แป้งก็จะเนื้อเนียนเป็นฟิล์มแบบนี้เลยนะคะ ใช้ได้แล้วนะคะ เสร็จแล้วเราก็จะนำแป้งมาตัดแบ่งนะคะ ตัดแบ่งแป้งก้อนละ สี่สิบถึงสี่สิบห้า กรัมค่ะ คลึงแป้งให้เนียนเลยนะคะ เสร็จแล้วก็เตรียมถาดค่ะ เตรียมถาดขนาด สิบจุดห้า คูณ สิบสอง คูณ สอง นิ้วนะคะ ทาเนยขาวให้ทั่วเลยนะ หรือใช้มาการีนทาก็ได้ค่ะ นำแป้งที่เราคลึงเสร็จแล้วนะคะ วางเรียงลงในถาด แถวละ สาม ก้อนค่ะ แล้วก็ใช้พลาสติกคลุมนะคะ เพื่อไม่ให้แป้งแห้งเนาะ เราจะพักแป้งไว้ประมาณ ห้าสิบถึงหกสิบ นาที เพื่อให้ขึ้นเป็นสองเท่านะคะ ก็จะได้ลักษณะแบบนี้แล้วนะ ทาหน้าขนมด้วยนมข้นจืดค่ะ ก่อนอบขนมเราต้องวอร์มเตาไว้อย่างน้อยครึ่งชั่วโมงนะคะ เพื่อให้อุณหภูมิของเตาคงที่ก่อนนะ สำหรับวันนี้นะคะ เราปรับอุณหภูมิไฟบนที่ หนึ่งร้อยแปดสิบ องศา ไฟล่าง หนึ่งร้อยหกสิบ องศาค่ะ เราจะให้ส่วนบนสีเหลืองทอง แล้วก็ด้านล่างก็จะไม่เหลืองนะคะ ก็จะเป็นลักษณะแป้งขาวๆเนาะ เอาเข้าเตาอบได้เลยค่ะ ใช้เวลาอบประมาณ สิบสาม นาทีนะคะ ก็จะได้ขนมสีเหลืองทองแบบนี้เลยนะคะ ทาหน้าขนมด้วยนมข้นจืด หนึ่งรอบนะคะ เสร็จแล้วเราจะพักไว้ให้เย็นสักครู่ค่ะ แล้วก็ใช้ตะหลิวนะคะ แซะออกจากพิมพ์แบบนี้นะ แล้วก็ทำการเอาออกจากพิมพ์ค่ะ พักไว้ให้เย็นสนิทก่อนนะคะ ระหว่างที่เรารอขนมเย็นนะ เราก็จะมาเตรียมไส้นมชมพูที่เรากวนไว้นะคะ เตรียมถุงบีบสามเหลี่ยมค่ะ แล้วหาภาชนะรองนิดนึงนะคะ จะได้เทใส่ง่ายๆเนาะ แล้วก็ใช้ไม้ตะเกียบนะคะ เจาะรูขนม เจาะให้ข้างในเป็นโพรงค่ะ เบาๆมือนะคะ เพราะว่าแป้งขนมปังนุ่มมาก ถ้าตะเกียบแทงขนมปังทะลุก็จะทำให้ไส้ที่เราบีบเข้าไปไหลออกมานะคะ แล้วก็ตัดปลายถุงสามเหลี่ยมนะคะ บีบไส้ที่เราเตรียมไว้ลงไปค่ะ บีบไส้ให้ได้ประมาณขนาด ยี่สิบถึงสามสิบ กรัมต่อลูกนะคะ เสร็จแล้วก็เตรียมใส่แพ็กเกจนะคะพี่แตนใช้ ที พี สามหก ค่ะ กล่องหนึ่งเราจะแพ็ค ได้ประมาณสองลูกเนาะ กล่อง ที พี สามหก หาซื้อได้ตามร้านขายวัตถุดิบ bakery ทั่วไปนะคะ หรือร้านแพ็กเกจจิ้งก็ได้ค่ะ เป็นอันเสร็จเรียบร้อยค่ะ สำหรับขนมปังนิ่มไส้นมชมพูนะคะ ขนมปังเนื้อนิ่มๆกับไส้ฉ่ำๆหอมน้ำเฮลบลูบอยค่ะ ขอบคุณสำหรับการติดตาม ฝากกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe กดกระดิ่ง เป็นกำลังใจให้พี่แตนด้วยนะคะ เพื่อที่จะทำคลิปใหม่ๆออกมาสอนทุกคนค่ะ